รดานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ นั้นเราก็เป็น ภาษาบ้านๆนะคะ ก็เรียกเสมียนอยู่อู่ซ่อมรถ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ แล้วก็พอรู้ว่าเป็นมะเร็งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นไปตรวจหรือว่าไปตรวจสุขภาพหรือว่า มีอาการที่จะทรุดหรือมีปัญหาอะไรตรงนั้นถึงทราบว่าเป็นมะเร็งครับ
ตอนนั้นก็คือนอนดูทีวีกับแฟน
ครับ
เราก็เลยนิสัยผู้หญิงชอบคำ แล้วก็คำของเราไปเรื่อยๆคำไปแล้วทีนี้ เอ๊ะ มันเป็นก้อน
ครับผม
รู้สึกว่าก้อนมันใหญ่ เราก็เลย
ครับ
คุยกับแฟนว่า เฮ้ย มันเป็นก้อนอะไรวะ อะไรเงี้ยทำไมก้อนมันใหญ่อะไรเงี้ยเราก็กลัว
ครับ อืม
เราก็
อืม
ก็เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วสักพักหนึ่ง เราก็ไปทำงานเพราะตอนนั้นมันเป็นวันหยุด
ครับ
เราก็เลยไปทำงาน
ครับ
แล้วเราก็คุยกับเพื่อนร่วมงานว่า มันเป็นก้อนนะแต่ยังไงดี
อือฮะ
แต่ว่ามันไม่เจ็บ มันไม่อะไร
ครับครับ
ก็เลยว่า งั้นลองไปตรวจดูสิ
อืม
เราก็เลยไปตรวจดูหมอก็ยังไม่ชี้ชัด ก็ไปครั้งแรกหมอก็
อือฮึ
สงสัย
ครับ
ก็นัดอีกอาทิตย์หนึ่งมาหาหมออีกคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาตรวจ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ส่งไปเมมโมแกรม เสร็จแล้วก็เจาะชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม
บอกเขาว่าถ้าผ่า แล้วไปตรวจ เท่ากับว่ามันก็ต้องเจ็บ2รอบ เพราะว่ามันจะต้องอาจจะต้องผ่าต่อมน้ำเหลือง
ครับ โอ้
หมอก็เลยว่างั้นเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจก่อน
ครับผม
แล้วถ้ายังไงค่อยมาทำการรักษาอีกทีนึง
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม
แล้วก็พอไปเจาะผลออกมาก็ หมอก็บอกว่าเราเป็น
ว้า
เหวอ
<laughs> เหวอ
เหวอรู้สึกว่า ไม่ได้ยินอะไรเลย ใครพูดอะไรคือไม่ได้ยินแบบ
ครับผม ครับ
มัน
รู้สึกตกใจนะฮะ
ไม่รู้แบบคือแบบมันอึ้งมันพูดอะไรไม่ถูกเลยเหมือนแบบมันแน่นอยู่ในอก
อืม ครับครับอืม
ค่ะ เป็นอยู่ครึ่งวัน
ครึ่งวัน สติยังไม่อยู่ใช่ไหมฮะ
ยังไม่อยู่อยู่ครึ่งวันค่ะ
แล้วพอหลังจากทราบแล้วเนี่ยตอนนั้นหมอบอกไหมครับว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่
หมอไม่บอก
ไม่พูดอะไรใช่ไหม
ไม่พูดอะไรเราก็เลยแล้วก็ให้แฟนมาฟังกันว่าต่อไปว่าเราเป็นแบบนี้นะ
ครับ ครับ
จะต้องให้ยาเป็น step step
ครับผม
เราก็เลยถามหมอว่าอยู่ในขั้นไหนหมอว่า
อืม
หมอไม่รู้หรอกว่าอยู่ขั้นไหนแต่หมอรู้แต่ว่าของคุณน่ะอยู่ในขั้น
ครับ
advance
โอ้โห
ในความ advance ของเราก็คิดว่ามันคงไปในทางที่ดีนะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะโอเค
<laughs> ครับผม
อ่ะ
ครับอืม
advance ก็ advance
ครับ
หมอก็นัดให้คีโม
อืม
ปกติเราก็มา
ครับครับตอนนั้นเริ่มให้คีโมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ครั้งแรกที่ให้ มันจะออกร้อน
ครับ
ออกร้อนตัวออกร้อนเหงื่อมันแบบอยู่ไม่รู้แบบขนาดเราเปิดพัดลมจอดแต่เหงื่อเรา
อืมครับ
ออกเยอะมาก
ครับครับ
ค่ะ แล้วก็ ผะอืดผะอมอยากอาเจียน
อ๋อแล้วการกินอาหารล่ะครับการกินอาหารปกติไหมฮะ หรือว่าทานไม่ค่อยได้เลย
ไม่ค่อย
ครับ
ได้ค่ะ เห็นอะไรแบบ
อืม เบื่ออาหารไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไม่อยากกิน
แล้วการนอนหลับล่ะฮะ
นอนไม่ค่อยหลับ
นอนไม่หลับแล้ว
ใช่นอนไม่ค่อยหลับแต่แบบหลับได้แป๊บนึงแล้วเราก็ตื่นแล้วก็แล้วกว่ามันจะหลับก็แบบ
อืม อืม
มันนานมากอะ
ครับครับ
บางทีแบบ คือนั่งยันสว่างก็นั่งได้
อืม
คือแบบมันนอนไม่หลับเลย
ครับผม ให้คีโมไปประมาณกี่เข็มครับ
ให้ครั้งแรกให้8 เข็มหมอบอกให้8 เข็ม
อืม8 เข็ม
ก็ 4 เข็มแรกเนี่ยหมอบอกว่าให้ก้อนนั้นมันยุบก่อน
อือฮึ
แล้วค่อยผ่าเสร็จแล้วก็มาให้อีก4 เข็มหลัง
ครับครับ
ค่ะ
พอพี่น้อยไปให้คีโมเสร็จแล้วเนี่ย พี่น้อยคิดยังไงครับในเรื่องของการตัดสินใจที่จะหาตัวช่วยเพิ่มเติมจากการรักษา
ก่อนหน้านั้นเราก็ได้คือเราตอนนั้นเรายังไม่เจอ BIM
ครับผม
เราก็ถามคนที่เขาเป็นมะเร็งที่เราก็โทรถามเนาะ
ครับผม
ถามพี่ดาวมั่ง ถามพี่หลายคนเนี่ย
อือฮึ
ก็พูด
ครับ
แล้วก็บอกว่าพี่เป็นอย่างนี้จะทำยังไงเขากินอะไรเขาก็แนะนำว่าเขากินเม็ดองุ่น
อืม
แล้วก็ เม็ดทับทิม
ครับ
ค่ะแล้วก็จมูกข้าว
ครับผม
แล้วก็อะไรนะ เห็ดหลินจือ
ครับ
ชาเขียว
โหเยอะแยะเลย
ให้เรากินเราก็กินสักพักหนึ่งเราก็
ครับ
กินไปแหละกินไปแล้วเราระหว่างนั้นเราก็ให้ยาเราก็มานั่งคิดว่า
ครับ
ขนาดเราให้คีโมแล้วเรากินตัวเนี้ย
ครับ
ยังเอาไอ้ตัวนี้ไม่อยู่
อืม
เราก็เลยโทรหาน้องที่รู้จักกันค่ะ
ตัดสินใจครับโทรหาน้อง
โทรหาน้องต่าย
ครับ อ๋อน้องต่ายที่อยู่ศูนย์โคราชใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะโทรหาน้องต่ายแล้วก็
ครับผมโอเค ครับผม
ไปถามเขาว่า เนี่ยพี่น้อยเป็นมะเร็ง
อืมครับผม
แล้วพี่น้อยจะทำยังไงได้บ้างเพราะว่าพี่น้อยให้คีโมมาแล้ว
อืม ครับ อือฮึ
อะไรเงี้ย
ตอนนั้นพี่น้อยให้คีโมมาเข็มหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะให้คีโมมาเข็มหนึ่งแล้ว
แล้วก็เข้ามาที่ศูนย์ภูมิสมดุลสาขานครราชสีมา
ค่ะ
นะครับก็มาปรึกษาผมนี่แหละเนาะผมจำได้วันนั้นเราเจอกัน
ใช่ ตอนนั้นเย็นมาก
ตอนนั้นรู้สึกว่าพี่จะ
แพ
ผิวคล้ำเนาะ
้ ค่ะเราตกใช่มันตกสะเก็ดแล้วมันคัน
มันตกเกล็ดนะ เจ็บ คัน
คันนะมันไม่เจ็บมันคัน
คันอือฮึ
เพราะว่าให้ยาแล้วผิวมันแห้ง
เพราะตอนนั้นผมสังเกตเห็นพี่นั่งยังลำบากเลยครับเนาะ
ค่ะ
นั่งลำบากมากแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีแรง
ค่ะ
นะครับ
อยากนอนเมื่อย
อยากนอนอืม
มันเมื่อยมันเหนื่อยแล้วอยากนอนแล้วนั่งรถมาไกลนั่งรถแบบจากบ้านมาศูนย์เนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลนะแต่ทำไมรู้สึกว่าเรานั่งเหมือนเรานั่งรถทั้งวันอะทำไมเราเหนื่อย
ครับ นั่งรถทั้งวันเหนื่อย ก็พี่ไม่ค่อยได้นอนนะเนาะนะครับพักผ่อนก็ไม่ค่อยเพียงพอแล้วก็อาหารเราก็ทานได้น้อยอยู่แล้วนะครับอันนั้นคือปัญหาหลักทีนี้พอมาเรามาดูแลด้วยระบบภูมิสมดุลนะครับก็คือมันเป็นวิธีการที่เป็นอาหารนะครับแล้วให้เราทานเข้าไปนะครับตามสูตรพอเราทานเข้าไปปุ๊บร่างกายเราก็ไปปรับสมดุลและสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาชุดใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เม็ดเลือดขาวก็มาดูแลมะเร็งนะครับที่ หลังจากที่พี่ทำตามคำที่ผมแนะนำนะครับพอพี่ไปให้คีโมเข็มที่สองเป็นไงบ้างครับ
ก็ ไม่มีอาการอะไรก็คืออาการที่ว่าผลจากการให้ยาเนี่ยก็ยังมีอยู่บ้างก็ยังมีรู้สึกว่าอยากอาเจียนอยู่บ้างผะอืดผะอมก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่า
ครับ ครับ
กินกินได้ปกติเริ่มกินได้ปกติเริ่ม
อืม เริ่มกลับมาทานอาหารได้การนอนล่ะการนอนเหรอพี่
ใช่ นอนก็คือม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียว
ก็คือหลับปุ๊บพอเช้ามาแบบ
โอ้
โอ้ตื่นมาโอ้ไม่เคยแบบเออไม่เคยแบบหลับได้ขนาดนี้เลยได้แบบ
อืม เออ มีแรงขึ้น
ใช่
พักผ่อนได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ผิวนะครับวันนั้นผมจำได้ว่าแค่4วันที่พี่ส่งรูปมาให้ผมเนี่ยผิวพี่เริ่มเปลี่ยน
ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มเปลี่ยน
เนาะเริ่มเปลี่ยน
ตอนนั้นรู้สึกจะใช้ครีม
อ๋อครีมทาด้วย
เนาะ ค่ะอะไรนะนอริสิ
ครีมทา นอริสิเป็น
ค่ะ
ครับผมช่วยในเรื่องของการทำให้ ผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นแต่ตัวนั้นก็มีสารสกัดจาก
ใช่แล้ว
GM1 ของมังคุดด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ลดอาการคัน
ได้อย่างดีเลยครับผม
ใช่
ก็ผิวพรรณก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
พอมาเข็ม3เป็นไงบ้างพี่ จากเข็ม 2มาเข็ม3นี่มีอะไรหรือว่ามันพัฒนาขึ้นให้เราแข็งแรงขึ้นเรื่อย
อาการ แบบต่างกันกับเข็มหนึ่งเลยคนละเรื่องเลย
ๆนะฮะอืม
ก็คืออาการพวกเนี้ย เริ่มไม่มันเริ่มไม่มีแล้ว
ไม่มี
คือไม่มีเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็ เห็นอะไรก็ คือรสชาติอาหารเพราะว่าเราให้คีโมเนี่ยรสชาติอาหารเนี่ยเราจะไม่รู้รสทุกอย่างอะไรกินเรากินอะไรไปก็ช่างเหมือนเรากินน้ำเปล่า
อือฮึ ครับ ครับ
เราต้องมโนว่าเออฉันกินผัดไทยนะรสชาติผัดไทยจะต้องเป็นแบบนี้นะฉันชอบกินเผ็ดฉันจะต้องมันมีรสเผ็ดนะจะต้องมีเปรี้ยวอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ครับ ครับ อือฮึ
แต่ พอมากินอันนี้ก็คือทุกอย่างคือเราไม่ต้องมโน
อืม ครับผม
ไม่ต้องมโนว่ามันรสชาติแบบนี้นะมันเคยกินแบบนี้รสชาติ
ครับ มันกลับมาหมดใช่ไหมฮะการรับรู้ของรสชาติของอาหารกลับมาแล้ว
มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาคืออะไรก็แบบมาเถอะ
อือฮึ อ่าฮะ
ฉันแบบอะไรขวางหน้ามาฉันจัดการเรียบ
ครับ เพราะผมจำได้พี่ส่งมาให้ผมดูเนี่ยพี่เริ่มอ้วนขึ้น
ใช่
เนาะ
ตอนนั้น
เริ่มอ้วนขึ้น
จาก83ให้ยาไปเข็มแรก
อือฮึ
เหลือ65
โหหายไปเยอะเลย
หายไปเกือบ20โล
เกือบ20โลอือฮึ
ค่ะ แล้วก็พอทานมาตอนนี้ต้องลดละ
แล้ว
<laughs> ตอนนี้ต้องลด
<laughs> พอจากเข็ม3นะครับเข็ม4นะครับก็พี่ก็แข็งแรงขึ้นเยอะเลย
ค่ะ แล้วยา
ครับ
หมอจะให้ยาแก้อาเจียนแก้แพ้มาไม่เคยได้กินเลย
ครับ อืม
หมอให้มา10 เม็ดก็ยังอยู่10 เม็ด
ครับ ระหว่างการให้คีโมแต่ละเข็มเนี่ยห่างกันเยอะไหมครับ
เออ3 อาทิตย์
3อาทิตย์
ค่ะ
ก็สามารถไปรับคีโมได้
ปกติไม่มีว่าจะ
ครับไม่ มีเลื่อน
ไม่มีเลื่อนตรงตลอด
นะฮะตรงเวลา 3อาทิตย์รับ1เข็ม3อาทิตย์รับ1เข็ม3อาทิตย์รับ1เข็มนะฮะ
ใช่
พอผ่านมา5เข็มแล้วเป็นไงบ้างพี่5เข็ม
ก็ เหมือนกับว่าเฮ้ย ฉันให้ยาเหรอ ฉัน
<laughs> ชักเริ่มมีคนทักเลยใช่ไหมว่าเป็นมะเร็งด้วยหรือเปล่าใช่ไหมฮะอืม
ใช่เขาบอกว่าเขาเห็น
ผิวปกติ
ใช่ค่ะเขาก็ถามว่า
ครับ
น้อยเป็นไร
ครับ
ไม่สบายหรือเปล่าไม่สบายพี่แล้วเป็นมะเร็ง
อือฮึ
เขาก็ตกใจ
ครับ
นี่หน้าตาคนเป็นมะเร็งเหรอ
อือฮึ
แล้วก็งงก็ถามว่าปกติคนเป็นมะเร็งเขาเป็นยังไงกันพี่แล้วก็ถามแล้วก็ย้อนถามพี่ที่เขาทักเราว่า
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ปกติคนที่เขาเป็นมะเร็งอ่ะเขาหน้าตาเขาเป็นยังไงพี่เขามีลักษณะยังไง
อืม ครับ
ว่าอย่างงี้น้อยไม่รู้น่ะเขาน้อยก็เป็นของน้อยแบบนี้เราก็
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ตอบเขาบอกมันไม่ใช่อ่ะ
<chuckles>
แกมันไม่ใช่มันไม่เหมือนคนเป็น
ใช่ไหม
ถ้าไม่ดูผม
ครับ
ก็จะไม่รู้
อืม
แกก็เดินปกติอะไรเงี้ย
แล้วได้ข่าวว่าออกกำลังกายด้วยแอบไปเล่นอะไรนะฮะ
ให้ยาแล้วระหว่างรอแฟนเขาแอโรบิก
<chuckles> เรา ครับผม
เราก็โอ้จังหวะมัน
ฮะ
เราก็ขอนิดนึงค่ะ
ขอนิดนึงอืมก็มีแรงขึ้น
ก็มีแรงพอเหงื่อซึมแบบเราก็สนุก
สดชื่น
เขาก็มองหน้าเรา
ครับอืม
ก็ถามว่ามาทำอะไรคะอ๋อมาให้ยาค่ะเราก็ตอบอย่างเงี้ยเราก็พูดปกติมาให้ยาค่ะ
<chuckles> ครับครับ
บอกพี่เป็นอะไรคะอ๋อพี่มาให้คีโมพี่เป็นมะเร็งเขาก็ เหรอเขาก็งงพี่เต้นได้ด้วยเหรอ
งง <laughs> อืม
ก็ไม่รู้ไปเห็นจังหวะมันก็อยากเต้น
ครับครับ
ก็เราก็ถอดรองเท้าเลย
อือฮะอือฮะ
วันนั้นก็ใส่รองเท้าแต่เราก็แบบคือเราก็ใส่แบบคือให้ยาเราก็แต่งแบบสบายๆเพื่อที่ว่าเพราะว่าระหว่างให้ยาบางทีมันจะทำแบบคือมันจะเหมือนมันขับอะไรเราก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยเราก็ต้องใส่กางเกงที่แบบมันใส่สบายๆใส่เสื้อผ้าแบบใส่สบายๆ
ครับผม ครับ อือฮึอือฮึ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็ไปก็เราก็ไม่รู้ว่าเขามี แล้วก็เอาละ
ใช่ไหม
นิดนึงเนาะอะไรเงี้ย
หมอบอกว่าให้พี่แปดเข็ม
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วพี่ได้รับคีโมทั้งหมดกี่เข็มครับ
ก็8 เข็มค่ะแต่หมอแปลกใจว่า
แปดเข็ม อือฮึ
เกล็ดเลือดมันเพิ่มขึ้นแล้ว
อืม
ก็คือเราไม่มีอาการอะไรเลย
ครับ
หมอก็ถามจะถามเราตลอดว่า มีอาการอะไรไหม
อือฮึ
ให้เข็มที่6ไปเนี่ยมันจะมีอาการรู้สึกจะเราจะรู้สึกว่าเราจะชานะชาที่ปลายนิ้ว
อือฮึ อือฮึ
ปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้านะ มันจะรู้สึกว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวบางคนก็จะแบบว่าเมื่อยขาไม่อยากเดินไม่อยากยกไม่อยากทำอะไรเลย
ครับ อือฮึ นะฮะ
ของเราเราก็ฟังแล้วก็ค่ะ
อือฮึ
แล้วเราก็ ไปต่อแล้วก็มันพูดอะไรพอเข็มที่7หมอก็นัดอีกมีอาการอะไรไหม
อือฮึ
อาการอะไรคะเราก็ถาม
อือฮึ
ชาไหมเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไหม ไม่มี
ไม่มีอือฮึ
หมอก็เหรอ หมอก็ให้ยา
<chuckles> ครับผม
เกล็ดเลือดดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็ค่ะก็ไป
อืมครับครับ ครับ
เราก็ไม่รู้เรื่องหมอบอกเกล็ดเลือดดีนะเราก็ค่ะแล้วก็เกล็ดเลือดเราดีเนาะอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บไปให้ยาพอสักพักหนึ่งเข็มสุดท้ายมาถามพยาบาล
อือฮึ
รู้สึกให้ยาเที่ยวนี้ทำไมพี่น้อยแบบอยากนอนจังเลยอะ
อือฮึ
บอกอ๋อพี่หมอปรับยา
ครับ อืมครับ
หมอได้บอกพี่ไหมไม่เห็นพูดอะไรเลยหมอบอกว่าเกล็ดเลือดดีนะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ค่าแล้วเราก็ยิ้มแล้วเราก็ขึ้นมาหมอก็ยิ้ม
อืม ครับ
บอกหมอปรับยาพี่หมอเพิ่มยาขึ้นน้ำหนักพี่ขึ้นเกล็ดเลือดพี่ขึ้นหมอก็เลยเพิ่มยา
อือฮึ อือฮึ อืม ผลลัพธ์ดีครับ
ค่ะผลลัพธ์ดีแล้วแล้วเข็มนี้หมอจะปรับไหมอ๋อไม่ปรับแล้วพี่เพราะให้สุดแล้วค่ะ
อือฮึ ครับ
ก็เข็มที่7ให้ยังไงเข็มที่8ก็ให้เหมือนเดิมแล้วก็
ครับ
ค่ะเขาไม่พูดอะไร
ครับผมหลังจากให้คีโมมา8เข็มแล้วเนาะก็รวมเบ็ดเสร็จก็คือประมาณ6เดือนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ6 เดือน
ที่ ดูแลด้วย BIM ด้วยนะครับแล้วก็ให้คีโมตามกับหมออย่างมีวินัยนะครับแล้วพี่น้อยก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับไม่เครียดนะฮะกินอาหารให้มันครบตามหลักโภชนาการนะครับเพราะฉะนั้นพอเราดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอย่างเงี้ยผลลัพธ์ของพี่น้อยก็เลยชัดเจนขึ้นทีนี้อยากให้พี่น้อยนะครับฝากนะครับอยากให้ฝากทางหลายๆท่านนะครับที่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
คิดว่าชีวิตมันหมดหวังแล้วแต่จริงๆมันมีทางออกอยู่นะครับถ้า ยังไงอยากให้พี่น้อยฝากนิดนึงนะครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะว่าสำหรับ ยังไงดี มันอยู่ที่เราอะค่ะ มันอยู่ที่ใจเรา คนรอบข้างแต่ที่หลักๆก็คือตัวเรา คิดซะว่า วันเนี้ยคุณจะทำอะไรแล้วพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรคุณก็ต้องทำว่าวันนี้ให้เหมือน ทุกครั้งก็คือที่ว่าตื่นมาฉันจะต้องมีแบบนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ตลอดแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณทานBIM นะคะก็คืออยากจะแนะนำว่าให้ทานอย่างมีวินัย อย่าไปคิดว่า มันแพงอะไรเงี้ยคิดซะว่าเราเป็นผู้หญิงของสวยๆงามๆน่ะราคาเท่าไหร่เรายังซื้อได้ ของแค่เนี้ย คุณตัดสินใจเถอะค่ะกินเลย พี่น้อยบอก happy อยากไปไหนก็ไป
อืม
บางที มีสายนะคะมีสายเลือดอยู่พี่น้อยไปมาแล้วนะคะ เวียงจันทน์
<laughs> ไม่ใช่
พี่น้อยไปมาแล้วนะคะ
ครับผม
อย่าหมดหวังนะคะสำหรับผู้เป็นมะเร็งหรือว่าคนที่เป็น มีอาการเป็นโรคอื่นๆนะคะอย่าหมดหวังค่ะ มันจะค่อยๆพัฒนาไปคุณทำตามแนะนำทำตามคำแนะนำที่
เจ้าหน้าที่ทางศูนย์
ค่ะเจ้าหน้าที่เขาใช่
ภูมิสมดุลของเรานะครับ
ใช่ค่ะแนะนำ แรกๆอ่ะมันจะมีผลโยผล
feedback นิดนึง
ใช่ค่ะผล
นะครับ
feedback กลับมาว่าใช่
ในการปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันก็แล้วแต่ว่าคนจะมีมากน้อยขนาดไหน
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่มันไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายเพราะ BIM เป็นสารอาหารนะครับเพราะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นช่วงที่ร่างกายเรากำลังสร้างเม็ดเลือดขาวเนี่ยบางครั้งก็รู้สึกเป็นไข้อ่อนๆอยากนอนหลับก็อย่าฝืนเท่านั้นเองครับ
ใช่ ค่ะ อยากนอนนอนเลยนะคะไม่ต้องฝืน
<laughs> นอน ไม่ต้องฝืน
ใครจะว่าไงก็ช่าง
ครับ
ฉันง่วงฉันจะนอนจบ
อืม อืม
แล้วค่อยมาว่ากันทีหลัง
ครับขอบคุณพี่น้อยมากนะครับ